นายกรัฐมนตรีคนที่ 14 ศาสตราจารย์ธนินทร์ กรัยวิเชียร เกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2570 เป็นอดีตองคมนตรีและผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานองคมนตรี ในปีพุทธศักราช 2491 ได้ไปศึกษาวิชากฎหมายต่อที่ณ LSE มหาวิทยาลัยลอนดอน สหราชอาณาจักร และในปีพุทธศักราช 2496 ได้รับเนติบัณฑิตอังกฤษจากสำนักอบรมศึกษาวิชากฎหมายของเนติบัณฑิตสภา สำนักเกรย์อิน ประเทศอังกฤษ ลักษณะที่โดดเด่น เขาได้รับยกย่องว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ซื่อสัตย์สุจริตที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย รางวัลและเกียรติยศ ศาสตราจารย์ธนินทร์นั้นได้รับพระราชทานยศนายกองใหญ่ แห่งกองอาสารักษาแผ่นดิน เป็นศาสตราจารย์นายกองใหญ่ธนินทร์ กรัยวิเชียร เมื่อพุทธศักราช 2520 นโยบายของเขามีดังนี้ การต่อต้านภัยคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์ที่กำลังมีอิทธิพลอย่างสูงในขณะนั้น การปราบปรามยาเสพติด โดยจัดตั้งสำนักคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติด หรือที่เรียกย่อๆว่า ปปช. รวมถึงการปราบปรามคอร์รัปชัน ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง 8 ตุลาคม พ.ศ. 2519 ถึง 20 ตุลาคม พ.ศ. 2520